ยังไงบ้างสำหรับ EP ที่6ในวันนี้
นี่ว่า คนดูน่าจะชอบ EP นี้ที่สุด
เนาะ
เพราะว่า ปกติตอนจบอ่ะมันจะทิ้งท้ายว่า
อืม
EP หน้าจะเป็นยังไงพี่นะอันนี้ก็คือบอกไปเลย
อืม มัน complete เลยใช่ไหม
เออมันจบที่ตอนนี้เลยอ่ะ
อ่าก็คือได้รู้แล้วว่าเขาเผยความรู้สึกกันแล้ว
อืม เขาแอบคบกัน
เขาแอบคบกัน
เขาแอบคบกันมันตื่นเต้น
คือแบบว่ามันเลี่ยงบาลีใช่ไหม
อืม
คือว่าก็ไม่ได้บอกอะไรนะ
ก็ไม่ได้เป็นแฟนกันนี่
แต่จีบกันได้
กติกันได้เออ เรื่องบาลี ก็โอเคทำไมอ่ะ
ก็ได้ก็ไม่ผิด
อืม
ก็บอกว่ากฎชมรมมันก็อะไรนะทำผิดกฎโรงเรียนอื่นตั้งเยอะ กฎ
กฎโรงเรียนไม่เคยจะสน หลีสนแหลด แต่ว่าสนกฎชมรม
จะอะไรขนาดนั้นใช่ไหม
อืม งง
อ่ะ
นะคะ
แล้ววันนี้ชอบฉากไหนบ้าง
ชอบฉาก ชอบฉากสระน้ำ
อ่า
friend zone
ก็คือฉากจบฉากสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ตอนใช่ตอนที่นางสารภาพกัน
เกือบเกือบสุดท้ายอืม
พอสารภาพที่สระน้ำอะ
เออแล้วก็ล้ำเส้น friend zone
เออแล้วลำเส้น friend zone
เออ
ชอบรอยยิ้มของโฟร์
เออ
ธรรมชาติมากฉากนั้นอะ
เออธรรมชาติมันมีความแบบ
รู้สึกว่าเล่นเล่นธรรมชาติมาก
มันมีความแบบเหมือนปริ่มเหมือนปิติเหมือนปลดล็อกอะไรเงี้ย
เออ ใช่ แล้วคือมันไม่ได้แบบฝืนฝืนยิ้มฝืนฉีกแล้วแบบแต่เป็น feel แบบ
มันรู้สึกจริงอ่ะ
เออ
เออ
มันเป็น feel แบบเออออกจากความรู้สึกข้างในจริงๆแล้ว มันเห็นมันคือธรรมชาติอะมันดูไม่ฝืนอะเออ
อ่าเพราะมันไล่ระดับไปเนาะจากตอนแรกที่เหมือนกับว่า เหมือนกับเครียดกันนะว่า
เออ
เออมึงคิดว่ากูฝืนได้เหรออะไรประมาณอย่างนั้นนะแล้วพอพระเอกพูดออกมาปุ๊บว่าก็ไม่ได้ฝืนดิ
อืม อืม
ก็แบบแล้วก็บอกว่ากูชอบมึงแล้วก็หอมแก้มมันก็คือแบบเหมือนปลดล็อกเนาะแล้วนางก็ยิ้มด้วยความแบบ
ใช่
<laughs> แล้วก็ยิ้มตามอ่ะ
คือมันยิ้มธรรมชาติอะชอบความยิ้มธรรมชาติของนางตรงนั้นเออแค่นั้นเลยมันก็เลยรู้สึกว่าฉากนี้มันแบบ
เออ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 แบบ
มันสวยอะมัน complete
เออเออ มันทำให้ใจฟูเหรอ
ใช่
เออแต่ฉากไอ้ช่วงทะเลาะกันก็น่าเล่นน่ารักดีนะ
ไอตอนที่ออกมาน่ะเหรอ
ไอ้ช่วงที่แบบว่า แกล้งกันอ่ะหอมแก้มเขาอะไรเขาแล้วอันนี้ก็ทำแบบไม่พอใจแต่เข้าใจได้นะจุดนั้นนะ
เออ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  เออ เข้าใจได้แต่ นี่ว่าไอหมายถึงว่ากันนะก็เป็น feel แบบ อยากแย่อะอยากแย่ว่าเอออย่างนั้นอยาก
อืม ก็มึงชอบกูก็อยากแกล้งหน่อยหยอกหน่อยแต่ไอคนหนึ่งเขารู้สึกว่าก็มึงปฏิเสธกูไปแล้ว
อยากเอออะไรอย่างเงี้ย ปฏิเสธไปแล้วอย่าไปเล่นกับใจเขาเอออย่าไปเล่นกับใจกูอะไรอย่างเงี้ย
อย่ามาเล่นกับใจ <laughs> อ่ะแล้วก็ความสัมพันธ์ของ อีกคู่หนึ่ง คู่ซาวกับวินมันเป็นยังไง
คู่สาวกับวินเหรอเอาจริง อายุประมาณเนี้ย
อืม
หนูว่าคู่แบบเนี้ยเยอะ
ใช่ไหม
ด่ากันไปด่ากันมาด่ากันไปด่ากันมา
<laughs> แล้วมัน spark เหรอ
แล้วก็มัน spark กัน
เออแต่เขาก็มี moment ให้เห็นว่าแบบเอ้ยเขาบางทีเขาก็มีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันอยู่
อ่า
เหมือนการช่วยกันในการ
อืม
ซ้อมกีฬา
หนึ่ง
หนึ่งใช่ไหม
ใช่
แล้วจังหวะนั้นที่เขารู้สึกว่า moment ที่ว่าเล่นละครจะจูบเหรียญกันอ่ะ เขาก็เริ่มมีความแบบ เอ๊ะในใจเหรอ ว่าแบบ
เออเหมือนตอนแรกก็ไม่รู้สึกเท่าไหร่ปะ
กูแอบ เออ
แต่พอแบบ
พอใกล้ชิดกันสักมันก็รู้สึก
เออมันก็
หรือว่าฉันใจเต้นเหรอ
ทำทำไมมันใจเต้นมาอย่างนี้หรอใช่ไหม
เออ มีความ มีความ
คือไม่รู้ไงว่าหลังจากนี้มันจะเฉลยไม่รู้ว่าเขาเขียนบทมายังไงว่า
อืม
อาจจะมีคนนึงแอบชอบตั้งแต่แรกอยู่แล้วหรือเปล่าไม่รู้เออ
หรือเปล่าใช่ไหมใช่ไหม ต้องรอดูทีละ step ใช่ไหมแต่ตอนนี้มันเหมือนกับ
เออ
มีคนคิดแล้วแหละ
มีคน
เขาเรียกว่าอะไรมีเขาเรียกว่าอะไร
มีคน
มีคนคิดจริงแล้วแหละ
เออทำไมมันไม่ พอมันใกล้ชิดไปแล้วทำไมมันไม่เหมือนเพื่อนวะทำไมมันรู้สึกใจเต้นมากกว่าปกอะไรอย่างเงี้ยไง
<laughs> เออมันน่ารักเนาะ
เออ น่ารัก
ด้วยมวลของ EP นี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการ ถ่าย MV ใช่ไหม
แถว MV แล้วก็เผยความรู้สึกนี่ว่าแบบว่า
แล้ว
พยายามเหมือน คนเขียนบทพยายามให้คนดูรู้ว่าเออใครจะคู่กับใครจะคู่กับอะไรอย่างเงี้ยเออ
พยายามให้รู้แล้วแหละว่าแต่ละคู่คือใครคือใครคือ
เออ คือตอนแรกมันไปโฟกัสที่คู่หลัก
คู่หลัก อืม
ตอนเนี้ยคู่รองๆก็เริ่มจะแบบ
มีบทบาทขึ้นมา
ปล่อย moment เข้าไปแล้วว่าแต่ละคนคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมเราก็จะเห็นซาวินแล้วก็เห็นอีกคู่หนึ่งที่เป็นเพื่อนของ ทิวสน
อืม
ทิวสนกับปอ
เออ
คู่นี้ก็มีแถมแถมเข้ามาให้
แถมๆเข้ามาแต่เมื่อกี้ไม่เห็นเนาะไอฉากถ่ายก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ตอนทำไม่เห็นแต่อยู่ดีมาอยู่ใน
เออ
MV เลย
หรือว่าเขาจะ EP หน้าจะให้ดูอย่างนี้หรือเปล่าวะ
หรือเปล่าล่ะเฉลยที่หลัง
เออเฉลยทีหลังเนี่ยเอออาจจะเป็น
หรือเปล่า
feel นั้น
อ่ะแล้วก็ มีอะไรไหมที่แบบสะกิดใจในตอนนี้
ไม่มี ไม่มีแล้วอะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มี
แต่โดยรวมก็น่ารักเหมือนเดิม
น่ารักเออน่ารักแล้วก็
<laughs>
EP เนี้ยมันเป็น EP ที่แบบ เด็กๆอย่างเดียวเลยไม่มีเรื่องครอบครัวมาเกี่ยวข้องแล้วเออ
มันส่วนมากไปโฟกัสกับเรื่องที่จะบอกความรู้สึกดีไหมตลอดทั้ง
อืม
EP เลยที่แบบว่า
เออ
ตอนแรกที่ว่าโทรคุยกันอะไรกันก็ว่าเหมือนแบบเออจะบอกหรือว่ากูอย่าเพิ่งบอก
เออ
กูยังไม่พร้อม
อืม
เหมือนกับว่าอะไรนะกูกลัวความตอบอ่ะมันอาจจะไม่ตรง กับที่เขาคิด
อืม
แต่พอพูดออกมาอยู่มันก็บอกว่าก็ไม่ได้อยู่ดีก็ต้องบอกว่าขอโทษอยู่ดีว่า
เออ
มันก็ต้องตามกฎ แต่สุดท้ายกฎมันก็มีไว้เพื่อ
แหกค่ะ
<laughs> กฎมันไม่มีจริงค่ะ
มันไม่มีจริงค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของความรักมันไม่มีจริงค่ะ
มันเปลี่ยนแปลงได้เสมอ เอ อ
เออ
นะEP นี้ก็ประทับใจเช่นเดิม
ประทับใจประทับใจ
แต่นี่รู้สึกว่าเคมีมันเริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
พัฒนา
เออทำไมพอรู้สึกว่าเขาอยู่ด้วยกันมากขึ้นรู้สึกว่ามัน เริ่มอินอ่ะ เหมือนเขาก็เริ่มอินกับตัวละครเขาปะ
ใช่
เออ
คือ เหมือนเริ่มรู้จักตัวละครตัวเองมากขึ้นแล้วก็เลยเหมือนกันเล่นได้ดีขึ้น
อืมอืมอืมใช่ไหมมันเริ่มแบบเนียนอ่ะมันเริ่มแบบอืม
นึกออกปะเออ เออ ใช่
แต่ว่าอุ๊ยฉากนั้นก็ชอบ
ฉากไหน
ฉากที่เขาพูด ระบายความในใจ
อ่าแล้วก็ร้องไห้ออกมาใช่ไหมเออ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 
เออ เล่นดีจังเลยฉากนั้นอ่ะ
เสียน้ำตาด้วยนะคะงงมาก
อืม เออ
เสียน้ำตาเก่งเซนซิทีฟเก่ง
เออ เออคือแบบว่านะฉากที่เจมีไนน์นอนฟังแล้วน้ำตาเขาไหลมาข้างหนึ่งอะ
อืม
แบบเออมันดูจริงมากเลยอะมันดูแบบเพราะว่าไม่ใช่การร้องไห้แบบฟูมฟายไง
เออ
มันเหมือนกับว่าเขารู้สึก
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆแล้วก็
อืม ไหลมาจริงๆเออเหมือนเขาฟังตัวละครที่อยู่ตรงข้ามจริงๆแล้วก็ไปกับเรื่องราวของเขา
เออ อืม อืม
อะไรเงี้ยเออประทับใจการแสดงนะ
ประทับใจประทับใจ
อืมอืมอืม
ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะน้องๆอ่ะ
จริงอ่ะ EP นี้ก็ประมาณนี้ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าใครชื่นชอบฉากไหนอะไรใน
ประมาณนี้ค่ะ
EP นี้ก็มา sharing กันได้นะคะ
เออ
ฝากติดตามด้วยฝากเอ็นดูพวกเราด้วยนะคะ
เออ เออตอนแรกที่ปล่อย EP 1ไปมีคนมาบอกว่ารู้แล้วว่าใครเป็นคนที่เจอน้องโฟร์ใน
อืม <laughs>
ลิฟต์ดิฉันเองค่ะดิฉันเป็นคนถ่ายเองค่ะ
อ่า ใช่แต่ต้องบอกว่า พวกเราไม่ใช่แบบซาแซงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่ใช่ค่ะทำงานที่ตึกแกรมมี่
ต้องบอก เขาทำงานอยู่ที่นั่นแล้วตอนนั้นน่ะน้องยังไม่ได้มีชื่อเสียง
ทำงานที่นั่นแล้วไปเจอ ยังไม่มีขึ้นชื่อเสียงเลย
เออยังไม่มีใครรู้จักก็คือแบบว่าเขามาเหมือนเป็นเด็กฝึกแล้วพี่ๆก็เลยเนี่ยเห็นก็เลยแบบเอ็นดูอุ้ยคนนี้หล่อจังเลย
อืม เออเห็นอยู่ในลิฟต์โอ้ยทำไมมันเด็กมัน
อ่า
กรุ้มกริ่มมันน่ารักจังเลยก็เลยอ่ะขอถ่ายหน่อยลูกชื่ออะไรจ๊ะชื่อโฟร์ครับ
อ่า เออ แล้วด้วยความว่าตอนนั้นน้องอาจจะใหม่มากยังไม่เคยชินกับการมีคนมาถ่ายน้องก็จะดูเก่งๆกลัวๆนิดนึง
อืม ใช่ เห็นนางเก่งๆป้านางดูสั่นๆนะเห็นไม่ได้ทำอะไรนาง
เออเออเออ
<laughs> แค่ถาม
เออเหมือนน้องยังไม่ชินอย่างเงี้ยเพราะว่าตอ่นนั้นยังไม่เคยออกอาจจะยังไม่เคยไปเจอผู้คนยังไม่เจอแฟนคลับยังไม่เจออะไรอย่างเงี้ยน้องก็อาจจะแบบอุ้ยแบบ
ใช เออ ใช่ แต่น่ารักแต่น่ารักจริง
นิดนึง อืม
คนมันออร่าแต่ตอนนั้นนะออร่ามันออกแต่ตอนนั้น
จริง
จี้เห็นอยู่ในลิฟต์คือกระเทยสี่คนเออสี่คนแล้วก็เด็กผู้ชายในลิฟต์คนหนึ่ง
เออ
ก็เป็นแบบ แล้วมองหน้ากันอะ
<laughs> ทำไมหล่อจังเลยวะอย่างนี้เหรอวะ
ก็เลยหนูชื่ออะไรลูก
<laughs> แต่น้องเป็นคนยิ้มสดใสตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะ
ยิ้มดีตั้งแต่ตอนนั้น
หันมายิ้มแล้วตาแป๋วแล้วยิ้มกว้างอะไรอย่างงี้แบบอุ้ยแบบ
อืม ใช่ เออ
damage รุนแรง
เอาจริงตอนนั้นนางก็เป็น feel ใจดีสู้เสือแหละ อืมนางกอสี่นางอ่ะแล้วเด็กผู้ชายคนเดียวอ่ะนางก็น่าจะ
<laughs> เออเออ เออเออ
ตื่นไก่มันตื่นนะไก่ตื่นอ่ะดีที่แม่ช่วยเหลือไว้
เออ แต่ทุกวันนี้นาง แต่ตัว <laughs> แม่โทรเข้าพอดี
แม่ก็โทรเข้ามาพอดี
แต่ทุกวันนี้น้องไม่กลัวแล้วนะ
ไม่กลัวสู้กล้องก็สู้กล้อง
นางสู้ น้องน้องที่ก็เลยมาน้องวิ่งสู้ละ
วิ่งสู้เออ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่กับ
ค่ะ
ครั้งหน้าเป็น EP ที่7นะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีจ้า
ค่ะ